ถ้าภูธัชชัยไม่ MVP วันนี้ห้ามนอนนะ
ผมจะได้นอนไหมอะพี่
เอาเลยครับเรามาลุ้นนะครับภูธัชชัยถ้าไม่ M ก็ ไม่ต้องนอน
คนอื่นล่ะคะแอด
ได้ครับ
คนอื่นด้วยไหม แม่ตัวจริงไหมครับ
แม่ตัวจริงไหมครับ เอาแล้ว
ตัวจริงค่ะลูก คีล่าแม่ดูอยู่ ไปค่ะ
ชอบอ่ะเฮ้ยดูป่าเราเลย
ไปค่ะ สวยงาม นี่เอาสิ เอาสิ เอาสินี่เอานั่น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 
คอเลนมันแรงจังวะ
อุ้ยสวยงาม อืม ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
ด้วยครับผมไม่จริงเชียว
น่าสงสารมาก
เฮ้ยเปิดบาทมาบูรใจปี
มีจับแล้วค่ะ
เอาว่ะโอกาสเอ็มมา
เอาค่ะเอาค่ะอ้าว
ให้พี่ปล่อยให้พี่ปล่อยให้
ไหน
โซโล่
เออ
เอ้ ย double kill เกมนี้มันเมมว่ะ
ลูกครูลูกครูต้องการนอนใช่ไหมคะดูจากการเล่นแล้วดู ดูหิวก็หาย ดูหิวก็หาย MVP
อะไรอ่ะตีเลือดไม่ลดเลยกูรั่วว่ะ
บอล
สวยค่ะ
เจอตัวอะไรวะเนี่ย
ดูอยู่ค่ะ ดูอยู่ค่ะ
ปล่อยให้ปล่อยให้ปล่อยให้ เอ้าปล่อยแล้วนะ
คีล่าคีล่ามาคีล่าไม่ดูอยู่ลูกคีล่าคีล่ามาคีล่าเหรอ
อาจจะเข้าฟ้าเดี๋ยวผมไปดูฟ้า มีแนวโน้มจะเข้าฟ้านะฟอเรนติโนเดี๋ยวนะเข้าไป อ๋อเนียนดาร์กไอ้สัตว์
ดูอยู่ดูอยู่ดูดูอยู่ลูก
หมดน้องปูปาดหมดสวย
ดูอยู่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 
คีล่าบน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 
ดูอยู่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  ดูอยู่ค่ะดูอยู่ค่ะ
ไปลงฟอเรนลงคีล่าบน
ดูอยู่ค่ะดูอยู่ค่ะ
ไม่ลงคีล่าบนมันยาวบนคืน
ไม่น่า ดูอยู่ดูอยู่
เล่นได้นะเล่นได้นะ
ไหวลูกไหวไหว
คีล่าอาจจะเอลซ้ายนะระวัง
ไปค่ะลูกกูเอาค่ะลูกลูกกูลุยค่ะลุยค่ะลุยค่ะลูกลุยค่ะสวยงามค่ะลูกอุ้ย
โอ้โห เอ้ยเอ้ยเอ้ย double kill เหรอเดี๋ยว
ต่ออุ้ยสวยงาม ลูกกูเอาเรื่อง
ไอ้ห้าศูนย์เลยเหี้ยกูจะบ้า
ลูกกูรีบนอน
แข่งกันอยากนอน พี่หญิงสวัสดีครับ
ห้า สี่สามสอง
บอกนะ
หนึ่ง
ตัวแล้วนะ
สวยงาม
สวย
โอ้เดี๋ยว
สวยลูกกูสวยค่ะ
ไอ้ ชีวิตเราไม่มีต่องแล้วมันดีขึ้นจังวะ
<laughs> ดูแม่อยู่ โอ๊ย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  ลูกไปดูคนอื่นบ้างได้ไหมลูก <laughs> จะดูอะไรกันแต่จะตีแม่เนี่ย
น้องปาล์มขอบคุณครับผม
เตรียมใจเล่นเลยพลิกเลยเมื่อกี้
มา มา มาฮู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 อ่ะ ตัวกูมันขี้กากจัง เฮียตีแม่งเลือดไม่ลดเลยอ่ะ
มันอยู่กับผม
ไม่กลัวแม่เลยเหรอปอเลนไม่กลัวแม่ solo queue
ปิ๊กแก
นี่สวยครับ
ปอเลนไม่กลัวแม่เลยเหรอ โอ้โอเค
ยังไงไม่มีพลิกผมยิงไป
ได้ค่ะมาเลยลูกมาเลย
ยิงไปข้างบน
เฮ้ยนิวล็อกแล้วว่ะกูเล่นนานไปแล้วมั้ง
บน มี